คบซ้อนคากองถ่ายติดเงินไม่ให้ลงรูปคู่รวมแปดดาราคนดังที่เคยโดนแฟนเก่าแฉจนแทบหมดอนาคต หนึ่ง โป๊ป ธนวรรธน์กลายเป็นประเด็นฮือฮากันหนักมากสำหรับประเด็นที่เพจนักล่าไอดอลรีเทิร์นได้โพสต์ข้อความแฉของผู้หญิงรายหนึ่งที่ระบุว่าพี่หมื่นโป๊ป ธนวรรธน์ตัวจริงไม่ได้แสนดีเหมือนในละครนอกจาก direct message หาสาวๆแล้วยังมีนิสัยฟันแล้วทิ้งนับสิบงานนี้ก็เป็นประเด็นที่ทำเอาพี่หมื่นเกือบเสียศูนย์เลยทีเดียวแต่ก็ออกมายอมรับแบบแมนๆว่าก็มี direct message หาสาวๆจริงอย่างข่าว สอง ขวัญอุษามณีหลังเลิกกับแฟนหนุ่มก๊อฟเคยออกมาแฉฝากถึงคนบางคนที่รอบๆตัวเขาที่พยายามไปเช็คที่ทำให้รู้ได้ว่าทรัพย์สินผมชื่ออะไรอยู่บนทรัพย์สินผมบ้างอย่าให้ผมรู้ว่าที่ผ่านมามันไม่ใช่ความรักแต่มันคือเงินชาวเน็ตได้งัดหลักฐานสาวขวัญใช้แรงงานพี่ก๊อฟทุกอย่างตั้งแต่สตอรี่บอร์ดยันตัดต่อ ซี จี พี่ก๊อฟก็ทำให้ที่สำคัญพ่อแม่ของพี่ก๊อฟยังช่วยดิวให้ด้วยซึ่งขัดกับการให้สัมภาษณ์ของสาวขวัญ สาม ไมค์-พิรัชต์ยืนยันร้องต่อศาลเยาวชนและครอบครัวกลางขออำนาจปกครองบุตรร่วมกับซาร่าคาซิงกานีเพื่อขอให้ศาลพิพากษาให้เป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายของลูกชายน้องแม็กซ์เวลล์ซึ่งทางซาร่าก็ขอคัดค้านออกมาแฉว่าได้เงินรายเดือนน้อยมากเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆที่ไม่ถึงสิบล้านตามที่สื่อออกเงินเดือน สามหมื่น บาทก็ไม่พอใช้ในชีวิตกลางเมืองเรื่องคอนโดที่ฝ่ายชายบอกว่าซาร่าให้ใครไม่รู้มาอยู่ สี่ ฟิล์ม รัฐภูมิที่สมัยนั้นกำลังโด่งดังมากแต่ต้องมาดับเพราะโดนแฉแอนนี่บรูคความสัมพันธ์นั้นเริ่มต้นจากที่เล่นละครปีศาจแสนกลด้วยกันทุกคนในกองละครก็รู้ดีก็ยอมรับที่ฟิล์มมีความเป็นสุภาพบุรุษช่วยค่าใช้จ่ายแม้จะใช้เวลาพิสูจน์เป็นสิบกว่าปีโซเชียลจะเข้าใจว่าหนุ่มฟิล์มไม่ได้เป็นพ่อและยอมถอดชื่อฟิล์มออกแล้ว ห้า บอมธนินที่ถูกดาราสาวโฟกัสจิรกุลที่ออกมาระบายความในใจยาวกว่าเก้านาทีถึงผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นพระเอกในซีรีส์ชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพที่คบหาเธอแบบหลบๆซ่อนๆมาโดยตลอดและได้ยอมรับผ่านสื่อว่าตนเองเคยคบหาสาวโฟกัสจิรกุลจริงแต่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนพร้อมกล่าวขอโทษและเสียใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น หก นาวทิสานาถสอนศึกหลังอดีตแฟนเก่าออกมาแฉนางเอกคนหนึ่งพอเข้าวงการบันเทิงก็สลัดแฟนเก่าไปคบพระเอกร่วมช่องซึ่งทางด้านนิววงศกรปรมัตถากรก็ออกมายอมรับว่าเป็นฝ่ายหญิงจริงแต่ไม่ได้เป็นมือที่สามอย่างที่โดนแฉมันนานมากแล้วรู้สึกว่าเพื่ออะไรหัวเราะ เจ็ด หมากปริญย้อนไปสิบปีที่แล้วรับควงวิววรรณรสเที่ยวสงกรานต์เชียงใหม่พาพบครอบครัวเผยตอนนี้เป็นเพื่อนสาวที่สนิทที่สุดแต่ต่อมาดันมีแชทหลุดแอบคุยกันลับๆระหว่างหมากกับคิมเบอร์รี่วิววรรณรสปัดไม่ใช่คนปล่อยไลน์ก่อนเปลยถึงความสัมพันธ์ของหมากคิมว่าตนไม่รู้ว่าคบกันแบบไหน ทราบเพียงว่าสนิทกันเพราะเล่นละครด้วยกันเท่านั้น แปด คิมเบอร์รี่ แฟนเก่าเจษณัฐพงษ์เหมือนประสิทธิ์เวชที่ตอนนั้นเป็นข่าวดังมากว่าเจษสร้างคิมให้ดังแต่ดันไปปลิงรักกับหมากจนเสียใจมากต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หมากเข้าไปขอขมาลาบวชโดยเดินทางเข้าบ้านครอบครัวอาจิมมายุรชาติมีจ่ายศนีรวมถึงหนุ่มเจษณัฐพลอดีตแฟนของสาวคิมคนเลยจับตามองว่าเป็นภาพประทับใจมีการอโหสิกรรมต่อกัน